สวัสดีค่ะ วันนี้น้องข้าวสุขนะคะ จะมารีวิวเที่ยวเกาะช้างวันแรกกันนะคะ วันนี้นะคะน้องข้าวสุขขึ้นเรือเฟอร์รี่ไปนะคะ แล้วก็เอารถขึ้นมาจอดบนเรือได้เลยนะคะ เราสามารถขึ้นไปชั้นบนได้นะคะ แต่น้องข้าวสุขไม่ขึ้นนะคะ ค่าขึ้นเรือผู้ใหญ่ แปดสิบ บาท รถ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ อันนี้อยู่บนเรือนะคะ คุณพ่อพาขึ้นมา น้องข้าวสุขก็เลยต้องขึ้นค่ะ อันนี้ถึงโรงแรมแล้ว นี่ค่ะมีสวนน้ำด้วยนะคะ สวยมากเลย ดูสิจะมีสระเด็กกับสระผู้ใหญ่นะคะ อันนี้เราจะไปที่โรงแรมของเรากันนะคะ ของเราจะอยู่ชั้นสองเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นกระเป๋านะคะ เดี๋ยวพี่เขาจะลากขึ้นไปให้ค่ะ นี่ค่ะ ขึ้นบันไดไป อันนี้ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องข้าวสุขจะมาแนะนำนะคะว่า คืออะไรบ้างนะคะ มาเลยค่ะ เดี๋ยว นี่นะคะ นี่คือโซฟา นี่คือโต๊ะ อันนี้คือเตียงนอนนะคะ นุ่มๆ แล้วก็จะมีโต๊ะกินข้าว มีแผนกอาหารด้วยนะคะ ออกไปข้างนอกจะเป็นที่นั่งด้วยนะคะ ไว้ชมวิวค่ะ มีระเบียงให้ด้วย อันนี้เป็น welcome drink นะคะ อร่อยมากเลยนะคะ อันนี้ยังไม่ยังไม่ค่อยรู้รสชาตินะคะ แต่ว่าอร่อย อันนี้มาเล่นน้ำทะเลสักพักหนึ่งนะคะ แต่ไม่ได้ลงเล่นนะคะ มาจับจับเฉยๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องข้าวสุขจะมาลงเล่นค่ะ อันนี้มาเล่นสระน้ำก่อน นี่ อันนี้เป็นสระเด็กนะคะ นี่สไลเดอร์ด้วย น้องชอบเล่นอันนี้ที่สุดเลย สีเหลือง สีชมพูหน้าของน้องจมนะคะ นี่ค่ะดู น้ำจะพุ่งอย่างนี้เลยนะคะ นี่นะคะน้องก็เล่นอย่างนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้สระผู้ใหญ่นะคะ น้องใส่ชูชีพนะคะ น้องเลยเล่นได้เล่นสไลเดอร์นะคะเนี่ย น้องสามารถว่ายน้ำได้ด้วยนะ นี่สระผู้ใหญ่เด็กก็สามารถเล่นได้เหมือนกันค่ะ แต่ต้องมีผู้ใหญ่คอยดูแลนะคะ อย่าลืมนะคะ นี่ค่ะ เล่นอย่างสนุกเลย นี่นะคะ จบท้ายเรามากินบุฟเฟ่ทะเลเผากันนะคะ นี่เลย น้องสนุกกินกุ้งไปเยอะมาก น้องอิ่ม มากๆเลย สวัสดีค่ะ